อายุน้อยร้อยล้านร่วมกับฟ้าไทย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นกับแคมเปญพิเศษเติมซุปชุบฝัน สัปดาห์นี้เป็นการแข่งขันในสายบะหมี่เกี๊ยว ซึ่งเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรอบแบ่งสาย และในรอบนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องสร้างสรรค์เมนูบะหมี่เกี๊ยว ภายใต้โจทย์วัตถุดิบท้องถิ่น ภายในเวลา 15 นาที ซึ่งผู้ชนะจะได้เข้าสู่รอบ final 5 คนสุดท้าย เพื่อตามความฝันเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวมูลค่า 300,000 บาทครับ
และวันนี้คณะกรรมการทั้ง 3 ท่านของเราก็ยังอยู่กับเราเช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้เขาจะมีเกณฑ์ในการตัดสินอย่างไรไปคุยกับเขาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับพี่ตั๊กครับสวัสดีครับคุณชาญครับวันนี้นะครับในรอบแบ่งสายนะครับแต่ละท่านมีเกณฑ์ในการตัดสินอย่างไรบ้างครับคุณชาญครับ
สวัสดีครับคุณน็อตครับ
เรื่องแรกเราจะมองถึงเรื่องของไอเดียการสร้างสรรค์ที่ดูแล้วมันเป็นเรื่องแปลกใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ความคิดไอเดียและวิธีการนำเสนอเรียกว่าน่าจูงใจมากแค่ไหนในการรับประทาน
ธุรกิจก็ยังคงเป็นธุรกิจฮะธุรกิจต้องเดินได้และสำคัญที่สุดคือแรงบันดาลใจในการคัดสรรวัตถุดิบและแรงบันดาลใจในการที่ทำธุรกิจของเขาเติบโตและก้าวไปข้างหน้าครับ
ครับ ครับผมและนี่นะครับก็คือเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านครับและ2ผู้เข้ารอบจากสายบะหมี่เกี๊ยวจากฟ้าไทยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นบะหมี่เกี๊ยวคุณสิริวุฒิและคุณตะวันก็อยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสิริวุฒิคุณตะวันพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านมีเวลาเพียง15นาทีในการรังสรรค์เมนูจากโจทย์วัตถุดิบท้องถิ่นถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ น้องสิริวุฒิครับวันนี้วัตถุดิบท้องถิ่นของเราคืออะไรครับ
เป็นไก่ยอครับ
ไก่ยอของเรามาจากที่ไหน
มาจากราชบุรีครับ
ราชบุรีเลยไก่ยอของเรามันพิเศษยังไงครับผม
อ๋อ เป็นไก่ยอที่มีเนื้อไก่แล้วผสมแป้งน้อยกว่าที่อื่นครับ จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหลักๆก็จะเป็น story ของก๋วยเตี๋ยวครับและอย่างที่สองก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราใช้ครับ เป็นวัตถุดิบที่มาจากจังหวัดราชบุรีที่ผมอยู่ ในวัยเด็กเนี่ยมัธยมต้นเนี่ยที่โรงเรียนอ่ะคือผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปทานร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเป็นลุงกับป้าขายอยู่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณคือผมเป็นม.ต้นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็ไปสั่ง ได้ไปลองทานแล้วแบบมันอร่อย คือในวันเนี้ยผมมีโอกาสได้ทำแล้ว ผมก็เลยเอาความทรงจำในวัยเด็กของผมอะกลับมาทำในก๋วยเตี๋ยวเพื่อให้ทุกคนอะได้เห็นว่าแบบคือในความทรงจำวัยเด็กของผมนะมันเป็นยังไงครับ
คุณตะวันครับวันนี้วัตถุดิบท้องถิ่นของคุณคืออะไรครับ
เป็นปูครับ
เป็นปูมาจากที่ไหนเอ่ย
เป็นปูจังหวัดตรังครับ
จังหวัดตรังเลยปูที่นี่มันพิเศษยังไงทำไมถึงเลือกเอาปูมาใช้
ปูที่นี่มันเป็นปูธรรมชาตินะครับเป็นปูที่จากทะเลซึ่งตัวมันจะใหญ่แล้วก็เนื้อที่ได้มาเนี่ยเวลาเราแกะเนื้อออกมาเนื้อจะชิ้นใหญ่ด้วยครับ
ครับผม
วันนี้ผมมานำเสนอก๋วยเตี๋ยวในเมนูเกี๊ยวปูไส้ทะลักครับ ต้องเท้าความไปก่อนเลยว่า ผมและครอบครัวเนี่ยได้ไปเที่ยวที่จังหวัดตรังครับ เราก็ได้กินอาหารทะเลอาหารมาเสิร์ฟเราเห็นปูจังหวัดนี้มันตัวใหญ่กว่าที่เราเคยได้กินนะมันเป็นปูทะเลปูที่มาจากแหล่งธรรมชาติฉะนั้นเนี่ยมันโตได้ใหญ่ผมก็เลยปิ๊งไอเดียว่า คนชอบกินปูคำใหญ่ๆก็เลยเลือกที่จะใช้ปูจังหวัดตรังครับ
สำหรับการแข่งขันในสายบะหมี่เกี๊ยวจากฟ้าไทย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นบะหมี่เกี๊ยว ผู้เข้าแข่งขันคนแรกคุณตะวัน ที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยเมนูบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงสันคอย่าง จุดเด่นที่ถูกใจคณะกรรมการก็คือ วัตถุดิบหลักอย่างหมูแดงสันคอ ที่ย่างด้วยเตาถ่านจนหอมได้ที่ และเกี๊ยวหมูแน่น ๆ เต็มคำและในรอบแบ่งสายนี้นะครับ เขาคัดสรรเอาวัตถุดิบเนื้อปูสดๆส่งตรงจากจังหวัดตรัง มาทำเป็นเกี๊ยวปู เราไปติดตามพร้อมกันครับว่า เมนูบะหมี่เกี๊ยวปูของคุณตะวันนี้ จะชนะใจคณะกรรมการ จนทำให้เขาเป็น 5 คนสุดท้ายในรอบ final ได้หรือไม่ ไปให้กำลังใจเขากันครับ
จุดเด่นของเมนูนี้คืออะไรอ่ะ
จุดเด่นก็ชูวัตถุดิบของปูอะครับ
อืม อ๋อ
ให้เนื้อปูเต็มคำอะครับ
พอเต็มคำ
ส่วนผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 ในสายบะหมี่เกี๊ยวจากฟ้าไทย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นบะหมี่เกี๊ยว คุณสิริวุฒิหนุ่มน้อยที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยเมนูบะหมี่เกี๊ยวกากหมูบะช่อโบราณ โดดเด่นด้วยรสชาติของเกี๊ยวหมู และเส้นสดทำเอง รวมถึงกากหมูเจียวเองที่กรอบ หอมกำลังดีครับ และในรอบนี้เขามาพร้อมกับวัตถุดิบท้องถิ่นขึ้นชื่ออย่างไก่ยอ จากจังหวัดราชบุรี ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ พอนำมารวมกับบะหมี่เกี๊ยวแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร และจะทำให้เขาได้ผ่านเข้าสู่รอบ final เป็นคนที่ 5 หรือไม่ มาลุ้นไปพร้อมๆ กันเลยครับ
นอกจากไก่ยอที่มาจากราชบุรีนะครับ นี่แผ่นเกี๊ยวนี่ก็เป็นของดีของราชบุรีเหมือนกันนะครับผมตรงนี้เช่นเดียวกันนะฮะมันดียังไงครับแผ่นเกี๊ยวของคุณ
ใช่ครับ ลวกไว้ทิ้งไว้นานๆมันจะไม่แห้งเหมือนเจ้าอื่นนะครับ
อ๋อมันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
เมนูนี้อะไรเป็นที่น่าสนใจเวลาไปเสิร์ฟลูกค้า
ก็จะเป็นตัวแคบหมูแล้วก็เป็นตัวไก่ยอครับ
คุณสิริวุฒิ
ลักษณะการห่อเป็นแบบจีนนะครับ
เป็นแบบจีนครับผมนี่
อ่า
เป็นเหมือนเหรียญตำลึงไป2ตัว1ชามนี่ให้กี่ตัวเนี่ย
หนึ่งชามให้สี่ตัวครับ
4ตัว
แล้วของเราให้กี่ตัว
สามตัวครับ
สามตัว
ครับกลัวไหมที่ฝ่ายตรงข้ามใช้วัตถุดิบเป็นปูครับผมก็กลัวนะครับแต่ว่าคือไม่ว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ยจะน่ากลัวแค่ไหนคือแต่เรามีความมั่นใจในวัตถุดิบของเราแล้วก็ความอร่อยของเราครับ
โอ้โห เวลาหันไปมองทางคู่แข่งนะครับ วัตถุดิบเขาเต็มโต๊ะเลย ซึ่งเราเองอ่ะเราเอาตรงๆก็หวั่นอยู่เหมือนกันนะครับ
อ้าวตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่2นาทีเท่านั้นครับผมต้องเร่งมือกันหน่อยแล้วนะครับ และผู้ที่จะ present คนแรกนะครับคือคุณตะวันวัตถุดิบท้องถิ่นนั่นก็คือปูจากจังหวัดตรังและเมนูเกี๊ยวปูไส้ทะลักเชิญครับ
เมนูนี้ชื่อว่า เกี๊ยวปูไส้ทะลักนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยได้แรงบันดาลใจจาก การที่เวลาผมไปทานอาหารแล้วชอบกินปูอะครับ
ครับ
พอเราไปกินเนี่ยเราชอบกินปูตัวใหญ่ๆนะ
อืม
คณะกรรมการคงได้กินมันมีหลายๆที่ที่เขาทำบะหมี่ปูอยู่แล้วนะครับซึ่งมันบางที่ก็อาจจะเป็นวิญญาณปูด้วยซ้ำอย่างเงี้ย
เนื้อปูน้อย
ใช่
ไม่สะใจเรา
ใช่ครับแล้วเวลากินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เอาไว้ในเกี๊ยว ก็จะวางไว้ข้างนอกซึ่งเนื้อปูเนี่ยมันสามารถแตกได้ง่าย
ครับ
การที่ผมรวมเข้าไปในเกี๊ยวเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราได้กินเนื้อปูชิ้นใหญ่ๆเหมือนกับที่เรากินจากก้ามปูอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ชามนี้กี่บาทครับ
ชามนี้120 บาทครับ
120 บาทได้4ชิ้น
ได้4ชิ้นครับ
ตอนที่ผมเอาจานเข้าไปเสิร์ฟเนี่ยก็ตื่นเต้นครับมือสั่นเลยเอาตรงๆ แต่ว่า ผมมั่นใจในวัตถุดิบที่ผมเลือกมาครับมันก็เลยทำให้ก๋วยเตี๋ยวชามนี้ มันมีความมั่นใจไปถึงกับคณะกรรมการครับ
คือผมมองว่าวัตถุดิบของเขาถึงแม้จะมีปูเนี่ยแต่ว่าราคาของเขาเนี่ยสูงมากเลยครับก็คือในแบบสำหรับผมนะผมว่าราคาเอื้อมถึงได้ยากครับในก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะครับ
อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือ
เกี๊ยวปูตัวใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นเกี๊ยวไส้ทะลัก ทะลักไหม
เต็มปากเต็มคำเนี่ยทะลักจริงๆนะครับเต็มปากเต็มคำ
ครับดูตัวใหญ่จริงนะครับอันนี้
ครับผม แล้วน้ำจิ้มที่อยู่ข้างๆนี่
เป็นจิ๊กโฉ่ครับ
เป็นจิ๊กโฉ่
ครับผม
แนะนำให้ทานอย่างไรครับผม
ก็จริงๆก็สำหรับคนที่ชอบกินทานเกี๊ยวก็ไม่ต้องจิ้มก็ได้ครับแต่บางทีเนี่ยเวลาเราเอามาตัดกับจิ๊กโฉ่เนี่ยมันก็จะได้รสชาติเปรี้ยวเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
ครับผม
ตะวันทำยังไงไม่ให้ปูมันคาว
นะครับผม
หลักๆนะครับปูเนี่ยหนึ่งคือต้องสดเลย
อืม
พอเราได้ของสดมาเนี่ยเราต้องรีบทำให้มันสุก
ปูเป็นปูจริงๆนะครับคือนอกจากให้ปูเป็นก้อนๆข้างนอกที่แต่งมาแล้วเนี่ยปูเป็นปู ต้องบอกวันนี้ตั้งใจเสิร์ฟเกี๊ยวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า กลัวว่าเส้นเข้ามาด้วยแล้วตัวเกี๊ยวจะเด่นน้อยลงไปอะครับเพราะว่าจริงๆเมนูนี้ตั้งใจว่าเป็นเมนูเสริมครับผม
อืม ครับผม
ตัวข้างในเนี่ยต้องบอกว่ามีหมูผสมบ้างถูกไหมครับ
ใช่ครับการที่ผสมหมูลงไปเนี่ยจริงๆเรามันคือการปรุงฮะเพราะเราจะไม่ปรุงตัวเนื้อปูฮะเราก็เลยปรุงที่ตัวเนื้อหมูแทน
ครับ ครับ ครับถือว่าเป็นเกี๊ยวปูที่ คือปูเต็มเต็มเต็มปากเต็มคำทะลักในปากจริงๆนะครับอันนี้ผมก็แค่ถามว่าถ้าในทางธุรกิจอันนี้ต้องถามว่าถ้าเกิดชามนี้120แปลว่าลูกละ
ครับ 30 บาท
30 บาท
30ใช่ครับ
ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันแต่ถามผมเนี่ยปูมันเป็นปูครับมันไม่ได้ซ่อนเลยมันตรงๆเลยตรงประเด็นปูกับซุปแล้วมันไปด้วยกันได้อร่อยลงตัวแต่ตัดสินใจใช้จิ๊กโฉ่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เรามองว่าคนไทยชอบกินแบบนี้ หรือว่าเราตั้งใจเสิร์ฟแบบจีนเลยจริงๆ
คือผมจริงๆเมนูบะหมี่เกี๊ยวมันต้นกำเนิดมันก็เหมือนเป็นลูกครึ่งอยู่ครับเป็น
ประเทศจีนอยู่แล้วครับ
ครับ
จีนไทยอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยผมว่าจิ๊กโฉ่วเนี่ยมันก็จะผมคิดว่ามันเหมาะกับ เกี๊ยวด้วยเพราะว่าลักษณะของส่วนผสมเครื่องปรุงเองจริงๆตัวเกี๊ยวเนี่ยคล้ายๆกับขนมจีบเลย
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมฉะนั้นพอมีจิ๊กโฉ่วออกมามันก็จะทำให้ตัวเกี๊ยวของผมเนี่ยไม่ได้เป็นแค่อาหารนะครับสามารถเป็นของทานเล่นได้ด้วย
ผมกำลังหมายความว่าอย่างนั้นเพราะว่าทันทีที่ผมจิ้มจิ๊กโฉ่วทันทีปุ๊บผมนึกถึงขนมจีบเลย
ครับ
ใช่ครับ
มันกลายเป็นความรู้สึกนั้นไปในทันทีแทนที่ผมจะกินเกี๊ยวอ๋อผมได้ความเป็นขนมจีบตามไปด้วยผมก็เลยสงสัยว่าคุณตั้งใจอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
พี่ชาญครับผม
ก็เห็นชามนี้แล้วก็รู้สึกคุ้มค่านะครับ ก็ถือเป็นวิธีการประยุกต์ระหว่างเอาเนื้อปูมาผสมกับ เกี๊ยวที่มีหมูซึ่งทำให้รสชาติมันดีขึ้นแล้วก็ดูมีมูลค่าของจานนี้อย่างน่าขายได้นะครับ
ครับผม
ก็ถือว่า อร่อยในระดับหนึ่งครับ
จริงๆตอนฟังคอมเมนต์เนี่ย รู้สึกดีเลยฮะ ก็รู้สึกว่า เอาวะกรรมการเห็น ตรงกับสิ่งที่เราตั้งใจมอบให้ ฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าถ้าผมเปิดร้านแล้วผมเสิร์ฟชามนี้ให้กับลูกค้าเนี่ย ลูกค้าก็ต้องพอใจกับสิ่งที่ได้ไปเหมือนกันครับ
พอผมฟังที่คณะกรรมการคอมเมนต์เขานะครับผมก็ไม่มีความประมาทเลยครับเพราะว่าผมมีความมั่นใจในฝีมือของผมอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าเขาจะเอาวัตถุดิบชั้นดีเป็นปูชั้นดีชั้นเลิศแค่ไหนนะครับแต่ผมก็มั่นใจในวัตถุดิบของผมเองครับ
มาถึงเมนูต่อไปจากผู้แข่งขันท่านต่อไปนะครับคุณสิริวุฒินะครับวัตถุดิบท้องถิ่นก็คือไก่ยอจากจังหวัดราชบุรีและเมนูมีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวคอซองเชิญครับ
อันนี้ชื่อเมนูคือก๋วยเตี๋ยวคอซองนะครับ
ครับผม
ชื่อนี้ได้มายังไงก็คือเมื่อตอนที่ผมเรียนมัธยมต้นนะครับ คือทุกโรงเรียนอ่ะหลังเลิกเรียนเนี่ยจะมีร้านค้าบริเวณหน้าโรงเรียนก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ประจำโรงเรียนนะครับ
ครับ
คือแกจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวอะครับ10 บาทให้เด็กก็จะมีเป็นหมูยอนึ่งแล้วก็ไก่ยอนึ่งอะครับเด็กทุกคนอะที่เรียนแถวๆนั้นอะก็คือจะรู้จักกันหมดแต่ว่าพอผ่านมาประมาณ3 ปีแล้วอะพอขึ้นมัธยมปลายแหละก็คือจะไม่ได้กินแล้วเพราะว่าแกด้วยสุขภาพของแกไม่แข็งแรงแล้ว
หาทานยากแล้ว
ใช่ครับหาทานยาก
ยังไม่ได้ขายแล้วเป็นเมนูที่รำลึกความหลังในวัยเยาว์ของเรา
ไม่ได้ขายแล้วครับก็คือ ใช่ครับ จึงได้ชื่อมาเป็นก๋วยเตี๋ยวคอซองครับตอนนั้นคือมือสั่นไปหมดปากก็สั่นหน้าก็สั่นไปหมดคือกังวลว่าแบบว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยคือแบบจะสื่อให้คนอื่นเขารับรู้ story ของเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความพิเศษของเมนูนี้ครับ
ความพิเศษก็คือจะเป็นไก่ยอจากราชบุรีครับ
ครับผม
โดยที่แป้งเนี่ยผสมน้อยกว่าเจ้าอื่นครับ
อือฮึ
แล้วก็จะมีเป็นกากหมูนะครับสูตรพิเศษแล้วก็จะเป็นเส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นเกี๊ยวโดยใช้หมูเด้งเนี่ย อร่อยอร่อยกว่าเจ้าอื่นครับ
ก็คือของดีของราชบุรีทั้งหมดรวบรวมอยู่ในจานนี้จานเดียวเลยนะครับผม
อ๋อนี่เกี๊ยว ใส่อย่างนี้เลยนะที่แป้งหนาๆอยู่นะพอลวกแล้วก็ใสดีนะครับ
ใส่ดีครับแล้วก็จะไม่เละด้วยอย่างที่น้องบอกนะครับ
ครับ
อะไรที่คิดว่ามันเป็นเมนูนี้มันเป็นเรื่องการสร้างสรรค์
การสร้างสรรค์ก็คือจะเอาแบบ คือการเป็น story ของมันนะครับมาผสมผสานกับก๋วยเตี๋ยวในรสชาติที่อร่อยอะครับคือแล้วก็เราจะเพิ่มในของบะหมี่แล้วก็เกี๊ยวให้แบบทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะครับ
ที่ว่า story คือเรื่องอะไรบ้าง
story ก็คือการเอาไก่ยอจากที่สมัยเรียนมัธยมต้นนะครับจากที่หลายๆคนเคยทานนะครับคือจาก story ของผมเอง ให้รำลึกถึงว่าแบบเมื่อก่อนนี้เราเคยทานอะไรแล้วตอนนี้มันหาทานไม่ได้แล้วครับ
เป็นความทรงจำวัยเยาว์ของน้องศิริวุฒิเองเลยนะครับผมเมื่อก่อนขายชามละ10
ใช่ครับ
บาทชามนี้ขายชามเท่าไหร่ครับ
40 บาทครับ
40 บาทนะครับครับ
แต่ผมชอบนะผมชอบบอกว่าไอ้ความที่ว่ามันมี3 texture
ครับ
คือมันมีบะช่อแล้วมันก็มีกรอบๆฮะแล้วมันก็มีนุ่มๆฮะของไก่ยอ
ใช่ ครับ ที่สำคัญมันให้ความรู้สึกกับผมว่าเวลาผมกินแล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนเรา เป็นนักเรียนอะ เดินมาแล้วโอ้ยหิวจังเลยอะไปเรียนมาแล้ววันนี้ขอกินอะไรหน่อยเถอะหน้าโรงเรียนสมัยก่อนนะเขา present แล้วทำให้ผมรู้สึกอย่างนั้นได้ครับว่าเออนี่มันเหมาะกับนักเรียนอะ
ครับ
ครับเป็นบะหมี่ของนักเรียนที่อยู่หน้าโรงเรียนคอซองต่อจากคุณชาญเมื่อกี้เรื่องของความสร้างสรรค์คือนอกจากวัตถุดิบที่สำคัญในราชบุรีแล้วคิดว่าตัวของคุณศิริวุฒิเองซึ่งมีความสามารถในเรื่องของการ ทำเส้นก็ดีทำแคบหมูเองก็ดีอันนี้ผมว่าน่าจะต่อยอดอีกนิดนึง
ได้
ให้มันมีลูกเล่นผมว่า คือจากรอบนี้ไปถ้าเป็นไปได้ถ้าโอกาสเจอกันอีกผมอยากเห็นความสร้างสรรค์มากกว่านี้อีก ถ้าเป็นไปได้ ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
คือ ถ้าทำได้ดีมากกว่านี้นะครับไอ้หมูบะช่อเนี่ยนะครับมันยังไม่เป็นบะช่อ
ครับ ครับ
ฉะนั้นหมูบะช่อจริงๆอ่ะฮะมันจะต้อง
เป็นแผ่น
เนียนนวลมากกว่านี้แล้วละเอียดมากกว่านี้
ครับ
อันนี้กระด้างนะค่อนข้างครับ
มันกระด้างแล้วมันก็คืออันเนี้ยถ้าทำตรงนี้ได้ดีมากกว่านี้ปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเสน่ห์ที่แบบเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูบะช่อแล้วก็เป็นสิ่งที่มันเป็นคอซองได้จริงๆ
ถ้าในการตลาดคือ nostalgia หรือโหยหาอดีตใช่ไหมฮะ
อืม
นั่นหมายความว่าทุกคนมีอดีตที่อยากจะโหยหาเพราะฉะนั้นคือถ้าใส่อันนี้ไปแล้วเป็น story ที่แข็งแรงมันอาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดได้
ครับผม
ครับ
คือจากที่ฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการมาผมคิดว่าผมพอใจครับมั่นใจไหมว่าเป็นผู้ที่ถูกเลือกในรอบต่อไปมั่นใจครับ
จริงๆก็ฟังที่เขาคอมเมนต์คู่แข่งนะครับน้องเขานะครับก็ฟังผ่านๆครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในจานนี้แล้วครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ยังไงก็ไม่ค่อยมีผลอะไรครับ
หลังจากได้ชิมเมนูบะหมี่เกี๊ยวจาก2ผู้เข้าแข่งขัน ก็ถึงเวลาที่คณะกรรมการจะต้องตัดสินแล้วครับว่า ใครจะได้เป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายของสายบะหมี่เกี๊ยว
หลังจากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านของเราได้ทำการปรึกษาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายจากสายบะหมี่เกี๊ยวจากฟ้าไทย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นบะหมี่เกี๊ยวครับ และรายชื่อผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายก็อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม และผู้ที่จะผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายในสายบะหมี่เกี๊ยว นั่นก็คือ คุณตะวันกับเมนูเกี๊ยวปูไส้ทะลักครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ เชิญคุณตะวันครับ
เราเข้าใกล้เงิน 300,000 เข้าไปทุกทีแล้วนะ เหลือก้าวเดียวแล้วครับที่จะ คว้าเงินรางวัล 300,000
คือตอนนั้นอ่ะผมก็ลุ้นนะครับคือแบบอยากจะให้พี่น็อตเนี่ยพูดชื่อผมออกมาคือผมก็รู้สึกแย่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกท้ออะไรนะครับคือผมก็ยังอยากมีความฝันเป็นของตัวเองอยู่ดีครับ
ตอนนี้เรามาฟังเหตุผลจากคณะกรรมการของเรานะครับว่าเพราะอะไรคุณตะวันถึงได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเชิญครับ
ถ้าถามผมก่อนเลย ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วคุณตะวันเนี่ยเป็นคนมีฝีมือในเรื่องของการสร้างสรรค์วัตถุดิบแล้วการเลือกวัตถุดิบที่ดีนะครับและรู้จักใช้วัตถุดิบนั้นอย่างถูกต้องด้วยนะครับในขณะที่คุณสิริวุฒิเองไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้จักวัตถุดิบจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของคุณเน่ยเราก็ชอบคณะกรรมการทุกคนเชื่อว่าคุณสามารถที่จะต่อยอด ความรู้สึกอันเนี้ยที่จะถ่ายทอดไปถึงนักเรียนคอซองของคุณทั้งหลายเนี่ย ไปถึงแน่แต่ว่าขอให้คุณต่อสู้กับเรื่องของ passion นั่นคือความที่คุณจะต้องมีความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นตั้งใจวันนี้เราได้เห็นแต่มันอาจจะยังไม่มากพอครับในขณะที่คุณตะวันวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าคุณมีวิธีการ present ของคุณ กระบวนการในการทำของคุณขั้นตอนกระบวนการในการทำความละเอียดการเอาใจใส่และผลงานที่ออกมามันโดนครับมันถูกใจทุกกระเบียดผมจึงบอกว่าคุณตะวันเหมาะสมแล้วครับ
ครับผม
ก็ ต้องเสียดายน้องสิริวุฒิเนาะ ที่มีเรื่องเล่าดีมากนะครับก็อาจจะต้องไป พัฒนารายละเอียดอีกเล็กน้อยนะครับก็ต้องขอบอกว่าตะวันเขามีความมุ่งมั่น การที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับวิธีการทำงานเนี่ยมันก็มีผลที่ทำให้ลูกค้าเขาเห็นความตั้งใจของเรา ก็จำเป็นที่จะต้องเลือกตะวัน
ครับผม
ครับในสนามของคนที่มีคนเก่งๆมารวมกันมันมีคนเก่งแล้วก็เก่งกว่าซึ่งเก่งและเก่งกว่าเนี่ยมันเฉือนกันนิดเดียวตรงที่ว่าความมุ่งมั่นที่สะท้อนออกมาและความคิดสร้างสรรค์ที่ว่าเนี่ยมันมีคือว่าสร้างสรรค์ไปเพื่อใครนั่นหมายความว่าถ้ามันตอบโจทย์ใหญ่กว่าและเห็นมากกว่ามันก็มีโอกาสมากกว่าเราก็เลยต้องขออนุญาตเลือกคุณตะวันครับ
ครับผมและนี่ก็คือความคิดเห็นจากคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณตะวันด้วยครับผม
ถึงแม้ว่าผมจะเป็นเด็กแต่ว่ายังไงผมก็จะมีความฝันของผมในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สามารถพัฒนาเติบโตและแข่งขันกับผู้อื่นได้ครับ
จากวันนี้นะครับที่เป็นตัวแทนของสายบะหมี่เกี๊ยวแล้วครับก็คงต้องรวบรวมความมั่นใจขึ้นมาอีกเต็มที่เลยคือต้องมากกว่าเดิมฮะมันปล่อยไว้ไม่ได้ฮะทำให้เต็มที่ครับรอบต่อไป
และตอนนี้เราก็ได้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ final คนสุดท้าย จากสายบะหมี่เกี๊ยวจากฟ้าไทย น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นบะหมี่เกี๊ยวแล้วนะครับ นั่นก็คือคุณตะวันที่มาพร้อมกับเมนูเกี๊ยวปูไส้ทะลัก โดยใช้วัตถุดิบเป็นปูจากจังหวัดตรังครับ และในรอบ 5 คนสุดท้าย เขาจะต้องเตรียมตัวสร้างสรรค์เมนูใหม่ เพื่อเป็นผู้ชนะในแคมเปญเติมซุปชุบฝัน อย่าลืมส่งกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง 5 คนจาก 5 สายการแข่งขัน จะได้รับการ train จากผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันในรอบ final ครับ บรรยากาศในการ train จะเป็นอย่างไร พวกเขาจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปมากแค่ไหน ติดตามชมกันต่อได้ในสัปดาห์หน้าครับ